สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Jutatip Cheni นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ สี่ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตการทำคลอดทารกและทำคลอดรกค่ะ เคสนะคะเป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ จี สอง พี หนึ่ง เอ ศูนย์ แอล หนึ่ง ค่ะ มาด้วยอาการเจ็บครรภ์ถี่ สาม ชั่วโมงก่อนมาโรงพยาบาลค่ะ อ่า พี วี ล่าสุดนะคะ ปากมดลูกเปิด สิบ เซนนะคะ เอ็ม อาร์ นะคะ Station บวกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาทำคลอดนะคะ เราจะทำการ flushing คนไข้ก่อนนะคะ ก้อนแรกนะคะ มอน perineum ค่ะ ก้อนที่สองนะคะ ด้านใกล้ตัวนะคะ ขาหนีบด้านใกล้ตัว ก้อนที่สามขาหนีบด้านไกลตัวค่ะ ก้อนที่สี่นะคะ labia majora ด้านไกลตัว labia minora ด้านด้านใกล้ตัว แล้วก็ labia minora majora ด้านไกลตัวค่ะ แล้วก็เช็คบริเวณ external urethral orifice นะคะ จนถึง anus นะคะเดี๋ยวคนไข้ยกก้นหน่อยนะคะ ก็ใส่เป็นผ้าถุงน่องขานะคะ ด้านใกล้ตัวนะคะ เดี๋ยวคนไข้ยกขาหน่อยนะคะ รู้สึกปวดเบ่งอะไรไหมคะ ตอนนี้นะคะคนไข้อ่ายังถ้าปวดเบ่งนะคะ สามารถเบ่งออกมาได้เลยนะคะ ถ้าปากมดลูกปวดสิบเซนแล้วนะคะ คนไข้ยกขาขึ้นหน่อยนะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะทำการตัดถ้าคนไข้เคสนี้ค่ะเป็น จี สอง นะคะ ก็ยังไม่ได้มีข้อบ่งชี้ในการที่จะต้องตัดฝีเย็บนะคะ ถ้าเป็น จี หนึ่ง อาจจะต้องทำการตัดฝีเย็บนะคะ ทีนี้คนไข้นะคะ อย่าเอามือมาสัมผัสบริเวณผ้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ sterile นะคะ ไม่สะอาดนะคะ
ตอนนี้เราปูผ้ารองก้นแล้วนะคะ เราก็สามารถให้คุณแม่เนี่ย เบ่งได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปูผ้ารองก้นแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณแม่ยัง
ไม่อย่าสัมผัสบริเวณนี้นะคะ
เจ็บท้องแข็งขนาดนั้นก็ จะให้คุณแม่เบ่งตอนท้องแข็ง
โอเคค่ะ เคสนี้นะคะเป็น จี สอง นะคะ เราจะไม่ได้ทำการตัดฝีเย็บนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องพิจารณาดูต่อไปนะคะ ว่าทารกสามารถที่จะคลอดออกมาได้ไหม ถ้ายังแบบว่าหัวทารกติดยังไง เราก็สามารถที่จะตัดฝีเย็บได้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เบ่งออกมาได้เลยนะคะ ทำการ save perineum ค่ะ โอเค ค่ะ
อ่าอ่า
โอเคนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการหมุนศีรษะทารกนะคะ เพื่อเช็ดตานะคะ
คุณแม่อย่าเอามือมาแตะตัวตรงนี้นะคะ
แล้วก็ suction นะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำคลอดทารกนะคะ อันนี้เราก็รอให้คุณแม่นะคะมีอาการท้องแข็งแล้วก็ให้คุณแม่เบ่งตามจังหวะที่ท้องแข็งค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณแม่เบ่งครั้งแรกก็อาจจะยัง เบ่งไม่เป็นนะคะ ก็อาจจะสอนเบ่งไปก่อนนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะทำคลอดไหล่นะคะ
อันนี้ครั้งที่สองแล้วก็ สอนเบ่งคุณแม่ค่ะ
ก่อนที่เราจะทำคลอดไหล่นะคะ เราจะต้องดูว่ามีคอร์ดหรือสายสะดือพันคอไหมนะคะ คนไข้ไม่มีสายสะดือพันคอนะคะ เราก็จะทำคลอดไหล่ได้เลยนะคะ คลอดไหล่หน้าคลอดค่ะ เดี๋ยวเตรียมซินโตสิบ unit นะคะ ไหล่ล่าง ค่ะทารกคลอดเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ เป็นทารกเพศชายนะคะ เช็ดตัวคนไข้ก่อนนะคะ ถ้ายังมีเสมหะนะคะ เราก็สามารถที่จะดูดเสมหะในปากและลำคอได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการตัดสายสะดือนะคะ ห่างจากบริเวณตัวทารกนะคะ สองถึงสาม เซนนะคะ แต่ว่าเราจะแคมบริเวณนี้ จริงๆเราต้องแคมสองแคมนะคะ บริเวณตรงนี้กับตรงนี้นะคะ แต่นี่มันตัดกันแล้วเนาะ ค่ะทารกคลอดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่กอดทารกไว้ก่อนนะคะ ค่ะก่อนต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำอ่า ทำคลอดรกนะคะ โดยวิธีทำคลอดรกนะคะเรียกว่า modified Credé maneuver นะคะ ก่อนที่เราจะทำคลอดรกนะคะ เราจะต้องดูทรายของการลอกตัวของรกก่อนนะคะ โดยทรายแรกที่เราจะดูนะคะ จะเป็น uterine sign นะคะ เราจะต้องดูว่ามดลูกนะคะ เอียงมาบริเวณด้านขวาหรือเปล่านะคะ ถ้าเอียงมาด้านขวานะคะ ก็ถือว่ามี uterine sign นะคะ แล้วก็ดูว่ามดลูกนะคะ มีแบบว่ากลมแข็งดีไหมนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราจะทำการ ดู vulvar sign นะคะว่ามีเลือดออก มากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าไม่มีแสดงว่ารกอาจจะลอกตัวบริเวณ chute method นะคะ แต่ถ้าลอกตัวบริเวณ Matthew Duncan นะคะ ก็อาจจะมี vulvar sign ให้เห็นนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะดูในเรื่องของ cord sign นะคะ จะต้องดูว่า cord เนี่ยมัน cord เหี่ยวเกลียวคลายไหมนะคะคลำเพาไม่ได้ เคสนี้นะคะคลำเพาไม่ได้นะคะ cord เหี่ยวเกลียวคลายค่ะ แล้วก็ cord นะคะมีการเคลื่อนต่ำประมาณ แปดถึงสิบ เซนค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะเราจะทำการ ดูทดสอบเกี่ยวกับ cord test นะคะ ดูว่า positive หรือ negative นะคะ โดยที่เราจะกดบริเวณ หัวหนาวนะหัวหนาวนะคะ หรือ symphysis pubis นะคะ ดูว่ามันเคลื่อนตามไปไหมนะคะ ถ้าไม่เคลื่อนตามแสดงว่า cord test positive ค่ะ
แล้วนะคะให้คุณแม่
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะทำการทำคลอดรกนะคะ เราจะย้ายไปบริเวณฝั่งที่ถนัดนะคะ แล้วก็ ดันมาตรง ตัวมดลูกนะคะ
ก็เราก็จะ
แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะคะประคองนะคะ
เคสนี้นะครับเป็นหญิงไทยนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
แล้วก็ทำการ suction
ค่ะเมื่อเห็น เห็นรกโผล่ออกมาสองส่วนสามนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนตำแหน่งมือในการดันนะคะ แล้วก็จะดันขึ้นนะคะ จากที่เราโกยลงนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะค่อยๆหมุน ออกมา หมุนไปในทางเดียวกันนะคะ
คลอดไหล่ทารกต่อนะคะเราก็จะหมุนหัวไหล่กลับที่เดิมนะคะแล้วก็
เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะทำการคลึง มดลูกนะคะ เพื่อประเมินเกี่ยวกับพวก ตกเลือดหลังคลอดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ให้มดลูกมันกลมแข็งนะคะ เมื่อทำคลอดรกเสร็จแล้วนะคะ ค่ะเมื่อทำคลอดรกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีการประเมินเกี่ยวกับการ tear ของฝีเย็บนะคะ ว่า tear จนถึงระดับไหนนะคะ ไอ้นี้ tear จนถึงระดับ first degree นะคะ ก็ไม่ต้องทำการเย็บนะคะ หรืออาจจะทำการเย็บก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของอผู้ทำคลอดอีกทีค่ะ เคสนี้ก็ทำคลอดรกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะทำการตรวจรกในขั้นถัดไปค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ